สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ ท่ามกลางบรรยากาศครับพี่น้องเนาะครับ เอาในคลิปนี้ครับผม อาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นจะมาโค้งสุดท้ายให้เด้อครับผมครับโค้งสุดท้ายอาจารย์เซียนเขาใหญ่ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะครับว่างหันเพิ่นกับ ได้หลักสิบตัวเดียวเลยครับผมเก้าครับพี่น้อง ครับเซียนเขาใหญ่ครับ ในส่วนเลขที่ว่า ไม่ประกบกันมากะ ลงไปคลิปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะพร้อมกับเลขอ่าเด่นหรือว่าเลขหลักสิบนะครับผมครับ ในคลิปโค้งสุดท้ายนี้เพิ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงจังใดบ่ จังใดกลับไปเบิ่ง นำกันครับพี่น้องใน คลิปนี้เด้อครับผมกับแนวทางตัวเลขของโค้งสุดท้ายเซียนเขาใหญ่ครับเพิ่นจะเปลี่ยนตัวเลขหรือว่าเพิ่นจะยังคงเดิมครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเซียนเขาใหญ่ เก่ามาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณครับผมเซียนเขาใหญ่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์เซียนเขาใหญ่กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับเจ้ามาเชียร์ และเอฟ
ครับผม
ซี ทุกท่านครับ
ครับ
อากาศเขาใหญ่ตอนนี้สามสิบแปดองศา
<laughs> ครับ
โอ้ยอยู่โอเป็นเลย
สามสิบองศา ครับ
เออ เป็นยังไงฮ้อนบ่อยู่ตรงสี่สิบกว่าแล้วมั้ง
อ่าประมาณ สี่สิบนี่แหละครับผม ครับพกลัวครับ
อืมภาคอีสานเนาะภาคอีสานมันจะ
ครับ
อยู่เขตนู่นมันจะร้อนมากกว่าเขา
ครับผม
อืม แล้ววันนี้จะมาสรุปโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายยังคงเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลงครับผมบัดนี้
ครับ โค้งสุดท้ายยังคงเดิมแต่เป็นเน้นชุดเดียวแล้วก็สามตัวสองชุด
ครับ ครับผม
พร้อมกับเลขดับสิบหน่วยอีกหกตัว
โอ้
เน้นดับสิบหน่วยนะ
ครับ
อืมผิดใจกรรมการไอ้อาจารย์ท่านใดก็จะว่ากันเด้ออืม
<laughs> ครับผม
ถ้ามันดับไม่อยู่ก็ยินดีรับฟังคำนินทา
ครับ
อืมแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกอืม หลักร้อยก็สองตัวมาตัวนี้ก็รู้สึกว่าแต่ต้นปีเข้ามาตลอดเลยนะ
ครับ
อืมเดี๋ยวงวดนี้ฝากไว้ให้ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจ เลขชุดเดียวก็เล่นได้หรือจะเล่นชุดรวมแบบคลิปเก่าก็ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
อืม เอาหลักร้อยครับหลักร้อยบน
หลักร้อยครับ
ครับผมเด่นศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
อ่าขีดเส้นใต้ไปที่เลขศูนย์
ครับผม
อืมหลักสิบเลขแปดตัวเดิม
สิบบนแปดตัวเดิมครับ
ครับพอสำเนียงดับแปดผมเดี๋ยวดูงวดนี้อีก
ครับ
จับชุดสองตัวครับผม แปดห้า
แปดห้า
ครับชุดเด็ด ชุดสามตัวก็ศูนย์แปดห้าและหนึ่งแปดห้า
ศูนย์แปดห้า หนึ่งแปดห้าครับ
ครับผม แล้วดับ เลขสิบหน่วยไว้สัก หกตัวนะเลขไม่น่าลงทุนสิบหน่วยพูดง่ายๆบนบน
บนบ่ครับ ดับสิบหน่วยบน
เลขไม่น่าลงทุน ครับสิบหน่วยเด้อ
ครับผม
อืมไม่น่าลงทุน สองสี่หก
สองสี่หก
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ด เก้า ศูนย์
มั่นใจไม่มาสิบหน่วยแน่นอนเลขหกตัวนี้ครับ
ครับผม
อืม
สองสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ครับผม ล่างปักหลักหน่วยล่าง
หน่วยล่าง
ครับผมปักหลักหน่วยล่างเลยเลขสาม
สามครับผม
ครับผมเลขสามรองเลขห้า
ลองห้า
ครับผม ศูนย์สามศูนย์ห้าครับสองชุด
ศูนย์สามศูนย์ห้าครับ
ครับ
สองตัวล่าง
นี่แหละครับผม อ่าศูนย์สองสองศูนย์ชุดก่อนที่ลงไปคลิปแรกก็เล่นไม่ได้เพราะมันก็ไม่เยอะนะเลขล่าง
เล่นได้ปะครับ
เล่นได้เล่นได้ครับผม
อืม ครับ
บอกว่าแต่แต่ที่ดูเด็ดๆแล้ว ผมมีอยู่สูตรหนึ่ง มันคำนวณหลักหน่วยล่าง มันสามารถบอกได้ว่าจะออกเลขคู่หรือเลขคี่
ครับ
เอองวดนี้มันบอกว่าเลขหลักหน่วยล่างต้องเป็นเลขคี่
อืม
อืมงวดที่แล้วก็บอกเลขคี่
ครับ
เพราะว่า
เสียงเสียงพัดลมบ่อาจารย์
ครับผมมันร้อน
ครับ อ๋อ
อืม เพราะว่ามัน มันเอาตัวเนี้ย
ครับ
ก้าวมาเชียร์มันเอาสามตัวสามตัวท้ายครั้งครั้งแรกอ่ะ
ครับผม
อ่าหลักหน่วยแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สี่อ่ะ
อืม
อย่างงวดนี้มันก็สองบวกสี่เป็นหก แล้วเอาหกไปบวกเจ็ดมันลงเลขคี่
ครับ
อ่ามันก็จะเป็นหลักหน่วยล่างงวดต่อไปเป็นเลขคี่ทันทีเลย
อืม
อืม แต่ทีนี้ผมแล้วมันมีสูตรกำกับมาอีกหกตัวหลักหน่วย ผมจับออกมาแล้วมันมีสามห้าเจ็ด อืม
ครับ
อืมหลักหน่วยอะแต่เจ็ดผมดูแล้วมันไม่สวยนะข้างล่าง ถ้ามันมาเลขดังเขาก็ถือว่าพลาดไปห้าเจ็ดเจ็ดห้านะ
อ๋อ ครับ
อืมรู้สึกว่าจะดังเยอะนะห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับผม
อืมแต่ผมคิดว่าน่าจะมาศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์ห้าครับผม
ครับผมนั่นแหละเลขสองตัวเนี่ยสวยที่สุดเนี่ย
ครับ
ศูนย์สามศูนย์ห้าข้างล่าง
กัน
เลข
สองศูนย์
เลขของเก้ามาเชียร์ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะห้าหนึ่งสองอ่ะ
ห้าหนึ่งสอง
วันนี้ เอ่อที่ว่าเด่นนะวันนี้ห้ามาหลักหน่วยแน่นอน
ครับ
อืมติดอยู่ติดอยู่ครับสามตัวติดหนึ่งตัวสิบหน่วยนะ
สามตัวแล้วก็ติดหนึ่งเอาหนึ่ง
อืมหนึ่งติดหลักร้อยเหมือนกัน
ติดหนึ่งไปหลักร้อยครับผม
ครับผม
ห้าไปหลักหน่วย
ครับผมแต่สิบหน่วยนี่ผมดูดีๆแล้วสองนี่ไม่มา
สอง สองไม่น่ามาครับผม
ครับถ้าสองมาก็ไปหลักร้อยแล้วครับ
ครับ
อืมนั่นแหละแต่ห้าน่ะติดแน่นอนละหลักหน่วย
ครับผม
วันนี้ครับ แปดแปดเด่นมากดวงดาวผมดูก็เลขดวงดาวครับ
ครับ
อืมราศีผมราศีเกิดเดือนนี้มันเป็นราศีพฤษภ เลขแปดเลขแปดเลขห้าเลขศูนย์ มันเด่น
อืมครับ
เลขเก้าเลขเก้าย้ายย้ายย้ายราศีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้วเด้อ
ครับ
ผมคือกล้าดับเก้าไง เก้านี่จะไม่มาเด็ดโดดนะได้ขาดเลยแหละ
ครับผม
อืมส่วนดาวพฤหัสบดีเลขห้าย้ายย้ายราศีวันที่สามสิบ เข้าไปอยู่ที่ราศีพฤษภวันหวยออกมีพลังมากคู่กับเลขแปด
ครับผม
ครับผมโอเค
แปดห้า
วันนี้ได้ดูดวงดาวไว้ครับต้องคำนวณคู่กับดวงดาว
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ครับผมเลขหนึ่งไม่ดับนะแต่ไม่เด่นในดวงดาว แต่ก็มีสิทธิ์มาได้แต่เลขที่มันเด่นเลยคือเลขแปดเลขห้าเลขศูนย์เนี่ยมันจะอยู่วนเวียนกันอยู่นี่แหละ
ครับ แปดศูนย์แปดห้าแปดห้าศูนย์
ครับอืม เลขสี่อะดวงดาวดับไว้เลขสี่
ครับ
ครับถ้าศูนย์มามันก็มาหลักร้อยอะเพราะว่างวดที่แล้วที่ ผมดูของผมมันห้ากับหกแต่ผมมาดูสิบหน่วยแล้วมันดับผมก็ว่าห้ามันมาหลักร้อย
อืมครับ
ครับผม
เอานี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายครับผม
มั่นใจวันนี้มั่นใจครับ
ครับ
ครับผมโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ท่านใดชอบแบบนี้ก็ จัดการลงทุนได้เลยครับ
ครับเม็ดเดียวครับผม
อืม ครับเม็ดเดียวแล้วก็รูดไปคลิปก่อนไว้ก็ได้ครับกันพลาดใช่ไหมล่ะ
ครับผม
อืมยังไงก็ได้เงินครับผม
แปด ครับเอาเก่ามาเชียร์ก็ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ
ครับ ครับผม
สิรบกวนเวลาพักผ่อนอาจารย์เท่านี้แหละครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เซียนเขาใหญ่เพิ่นมา ย่ำโค้งสุดท้ายก็ยังเป็นตัวเก่าคือแปดได้อครับผมแปดหลักสิบเหมือนเดิมหลักร้อยศูนย์กับหนึ่ง ครับ หลักหน่วยเป็นห้าได้อครับผมแปดห้าเม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดห้าครับ ดับสิบหน่วยบนครับผมเป็นเพียงแนวทางมักกะจัดคัดกระพานครับพี่น้องเนาะเลขดับไม่มีในกองฉลาก สองสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ สองสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ดับสิบหน่วยบนร้อยไปได้ครับผม มาที่เลขล่างได้ครับผมสามกับห้าครับพี่น้องเนาะเด่นสามรองห้า ครับ ชุด สองตัวล่างมีศูนย์สามกับศูนย์ห้าครับผม ครับกันสองศูนย์ศูนย์สองครับพี่น้อง เอาถ่ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ